เฮ้ย สี่โมงแลงแล้วสี่ห้าโมงแล้วสูสินอนกินบ้านกินเมืองไม่หอดใส อีสวยบ่มตี มือเสามึงกับปลุกเขา ลุกเดี๋ยวนี้ลุกเดี๋ยวนี้ อย่าเอาคันฟอยมาเล่นนำสุดเด้อ อย่าเอาคันฟอยมานำสุดเด้อลุกออกมาอีสวยออกมา ออกมาไอ้เบิร์ด ออกไป ไปหายางเล่นแน่ นอนเบิดมือ ยังบ่ลุกอีกอยู่ ลุกเดี๋ยวนี้ ว้าวแล้วยังนอนเสืออยู่ลุกนั่นเอาตีนเคลียร์ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้กูอีกกูลืมข้าวถอดก่อน ลุกสิลุก <laughs> ลุกลุกมือกูบ่ว่างกูถือนมอยู่นี่ลุกขึ้นมา งาน นอนแมงเบิดมือเบิดเว้น ปลุกมันสินะปลุกมัน ลุกเร็ว ร้ายมันเกี่ยวกาดเฮี้ยงพี่น้อง ออกมาให้หมดเลยข้าวสวยออกมาข้าวสวยออกมาข้าวเจ้าออกมาเข้าเข้าเข้าข้าวสารออกมาลูกออกมาออกมาออกมาออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก เบิดมือเบิดเว้นซุ่มนี่ นอนคักนอนแน่พี่น้องขอขออนุญาตเด้อพี่น้องที่บอกว่าทำไมใช้เท้าเขี่ยน้องขันใส่มือมันโดดกัดหนามันหลบประทันเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มันมันใจหายได้บางนี่มันเป็นมันเป็นลูกเล็กสุดอย่าย่งตามใจมัน อีสากออกไป เจ้าเจ้าเขาไม่ได้แง่งใส่หนูลูกมันแง่งใส่เก่งลูก พี่น้องขอโทษเด้อ พี่น้องจะบอกว่าถ้าไม่ใช้เท้าเขี่ยน้อง เอามือลากมันสิแง่งผมมันสิโดดสวบ ไม่ได้ว่าเจ้าเจ้ามันไม่ได้แง่งใส่เจ้ามันแง่งใส่เก่ง อย่าให้กันอย่าให้กันบักลาพ่อพ่อเขาเจ็บผิดพ่อเขาเจ็บผิดบักลาเอ้ยอีสากออกไปเดี๋ยวนี้ออกมาลุกลุกออกมาลุกออกมาลุกมาเดี๋ยวนี้เอ้ยมึงนี่มันเกินไป อีอ้วนลงมา ดูมา เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ลบไปสวยลบไปปลุกลุกปลุกปลุกมันก่อนสวยลบไป สวยสวยสวยลบก่อนลูก มันอย่าหายใจให้นะ ลุกออกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ลุกออกมา วิกูสิดึงขาหลังลุกออกมาลุกออกมา สวยไม่ต้องช่วยเลยทำงานเป็นทีมครับลุกออกมา นอนเบิดมือเบิดเว้น ออกมา ออกมา เอาขานี่ครับ ออกมาออกมา ออกมาออกมา อึบ เออออกไปหาเล่นหาอย่างเนี้ย เหนียวลูกมาบักเหนียว เหนียว หนูต้องตื่นมาพักผ่อนบ้างนะลูกนะ มาเร็ว ว้าว ยากเนี่ยมันขึ้นกับลูกจากนอนดอกมึงนะ ออกมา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  ไม่มีใครทำอะไรแล้วลูกไม่มีใครทำแล้วเก่งล้อเล่นเก่งล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลุกมันก่อนนะลูกนะเพราะว่ามันไม่ยอมลุกนะเขาสวยนะ ออกมาเร็วลูกมา เนี่ยตอนกลางคืนหนูก็ไม่นอนไงลูกตอนกลางคืนน่ะ ถ้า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 หนูไม่ตื่นตอนนี้ตอนกลางคืนหนูก็ไม่หลับไม่นอนเข้าใจปะ เข้าใจไหม เราจะมีวิธีการที่ถูกต้องคือ เหนียว อุ่มแมงเลย อุ้ม อุ้มมันออกมาอุ้มมันออกมาไปปีนหลังคาเล่นหุ่นมึง ไปปีนหลังคาเล่นไปสักวัน ต้องอุ้มมันต้องออกกำลังกายบ้างเดิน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 กลับมานอน แม่ ไปวิ่งเล่นบ้างเออไป เออโอเคโอเคโอเคขอโทษนะลูกนะที่ปลุกกลางคันนะลูกนะโอ้
A few moments later.
โอ้ย
ยังสิไปกันง่าย
โอ้ย
ไปง่ายระบาดที่นี่
เอาเหนียวเอาเหนียวมา เหนียวครับ เหนียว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  ลูก มา